<laughs> Ah. Yeah. Oh. <laughs> Ah.
ชูดบาสได้เยี่ยมมากชาร์ตอยากลองไหมเด็กๆ
Ah.
ไม่ต้องอายนะแบรี่ลองชูดดู
Ah. Hmm. Ah. Ah.
ไม่ต้องกังวลไปนะซันนี่เธอแค่ต้องการการฝึกฝน ตาเธอแล้วชิลลี่
<laughs>
ว้าวชูดได้ยอดเยี่ยมมาก
Ha ha ha.
ว้าวน่าประทับใจมากชิลลี่
Oh. Yay!
แบรี่อยากจะเล่นด้วยนะชิลลี่
Oh.
ไม่น่ารักเลยนะชิลลี่ ไม่เป็นไรนะแบรี่ โอ้โอชาร์จทนไม่ไหวซะแล้วสิ ถึงเวลาที่เธอต้องให้คนอื่นเล่นบ้างนะชิลลี่
Huh? Yeah.
มันไม่สนุกเลยใช่ไหมเวลาที่ไม่มีใครอยากเล่นกับเธอนะ เธอต้องขอโทษเพื่อนๆของเธอนะชิลลี่
Hmm.
เย้แบรี่เป็นทีมเวิร์กที่ยอดเลยทุกคน ดูเหมือนเธอจะได้บทเรียนแล้วนะชิลลี่ ฮะ จะลองหลับตาชูดดูเหรอซันนี่ ลงห่วง เล่นเป็นทีมสนุกกว่าจริงไหมชิลลี่ เป็นไงบ้างเด็กๆ ดูเธอเบื่อกันมากเลยนะ ไม่ต้องเบื่อนะทุกคน วันนี้เป็นวันแพทริกเดย์ ดูสิ ใบแชมร็อก5แฉกนำโชค แชมร็อกอาจจะอยากเล่นด้วยก็ได้นะ ตอนนี้จะทำอะไรกันต่อ มันพยายามจะจักจี้เธอนะ แชมร็อกนำโชคจะพาไปไหนนะ ว้าว สะพานสายรุ้ง ช่างเป็นวิวที่น่าอัศจรรย์มากๆเลย นี่เป็นวันที่ยอดเยี่ยมไปเลย ดูชิลลี่สิ ไม่ต้องกลัวนะแบรี่ เพื่อนๆกำลังรออยู่ ว้าว มีอะไรอยู่ในนี้นะ เอาขนมกลับไปแบ่งที่โรงเรียนดีไหม มันหนักเกินไป เป็นไอเดียที่ดี ซันนี่ขนมันได้แน่ๆ การเจอแชมร็อกเป็นเรื่องที่โชคดี แต่การมีเพื่อนโชคดียิ่งกว่า จริงไหม สวัสดีแกรี่กำลังทำอะไรอยู่นะ อ๋อ รู้แล้วล่ะกำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่ใช่ไหม 7 8 9 10 แกรี่จะนับเสร็จแล้วนะ ไปดูกันว่าเด็กๆจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหน สวัสดีแบรี่ ใช่แล้วไซต์ก่อสร้างเป็นที่ที่เหมาะจะซ่อนตัวนะ สวัสดีซันนี่ แกรี่ไม่มีทางหาเธอเจอในเขาวงกตแน่ๆ คราวนี้มาดูกันว่าชิลลี่อยู่ที่ไหน ชิลลี่ ลองดูใหม่แกรี่ ดูเหมือนเด็กๆจะไม่ได้อยู่ที่นี่ ใช่แล้วแกรี่ เด็กๆรู้ดีว่าจะแอบยังไง โอ้ดูสิ ใครอยู่ตรงนี้ เกมแล้วแบรี่ ลงมาเถอะ แล้วไปหาเพื่อนๆกัน ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย มีเด็กอยู่ตรงนี้ เจอเด็กสองคนยังเหลืออีกหนึ่ง ไปหาชิลลี่กันเถอะทุกคน ชิลลี่ จะไปอยู่ที่ไหนได้บ้างนะ ชิลลี่ ชิลลี่ เจอเขาไหม โอเค ชิลลี่ชนะแล้ว ออกมาได้แล้ว เดี๋ยวนะ เสียงเหมือนจะมาจาก เสียงมาจากนายนะ แกรี่ เธอเข้าไปซ่อนอยู่ด้านหลังรถของแกรี่มาตลอดเลยเหรอ สวัสดีเด็กๆ เกิดอะไรขึ้น ใช่แล้ว ต้นไม้ดูไม่ปกติ พวกเธอลองหาต้นใหม่สิ
Huh?
เยี่ยมมาก บางทีต้นนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะ คิดว่างั้นไหมเด็กๆ
อืม
ว้าวเด็กๆต้นนี้ใหญ่มากเลย แต่เธอจะขนย้ายมันยังไง
Oh.
พยายามกันได้ดีมากเด็กๆแต่ต้นไม้มันใหญ่เกินไปลองหาต้นที่ขนาดพอเหมาะดูดีกว่า
Hmm.
ต้นนี้ดูเหมาะมากเลย ซันนี่ทำได้ดีมาก สวัสดีเอ็ดนาช่วยอะไรเราหน่อยได้ไหม เอาล่ะเริ่มเลย โอเคตั้งใจกันหน่อยนะเอาต้นไม้ไปไว้ในเมืองกันเถอะ
What are you?
Ooh.
วันนี้เป็นวันเกิดของซันนี่ ทุกคนกำลังเตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์
Huh? Uh-huh. Hmm. Uh? Huh.
ดูน่าสงสัยไปสืบดูกันเถอะ
Hmm. Uh? Hmm.
Hey! Hmm.
จริงเหรอเบนไหนไม่รู้ว่านี่คืออะไรจริงเหรอ
Huh?
Hmm.
Huh?
Mm, ah?
Whoa!
Ah. Hmm.
ดูเหมือนยังมีความน่าสงสัยอีกนะตามเบนไปกันเถอะ
Whoa!
Huh? Hmm. Hmm. Ah. Hmm.
ลองเปิดมันเลย
Uh-huh. Whoa!
Huh? Hmm.
ดูเหมือนมันจะเป็นเสื้อของแครี่ เราควรจะไปหาเธอหน่อยนะ
Oh. Hmm.
Hmm.
Ah.
Ah.
Hmm. Hmm.
Oh.
Mm. Ah.
Eh, hey, hey, hey.
เอาเลยซันนี่กระโดด
Ah.
Oh.
ทำให้ดีกว่านี้อีก
Mm. Uh-uh.
ดีมากซันนี่
Huh.
Huh?
Huh? Hmm. Mm. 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 Ah. Oh. Oh.
สุขสันต์วันเกิดนะซันนี่
Woohoo! Yeah! Yeah! Hmm.
Hey! Hey!
Hmm. Yeah!
Oh! Hey!
Aha. Hey.
อ้าวเฮ้ยเด็กๆชอบข่าวเจ้าโจรสลัดกันหรือเปล่าพร้อมจะไปตามหาขุมทรัพย์กันหรือยัง ถ้าทำสำเร็จมันจะเป็นแหล่งขุมทรัพย์เลยล่ะ
Mm.
Ha.
กำลังหาอะไรอยู่เด็กๆ
Huh? Huh?
มันคือลายแทงขุมทรัพย์มันบอกว่าไงซันนี่
Hmm.
แผนที่บอกให้มาตรงนี้เหรอ
Hmm.
ลึกลับไปอีก ดูเธอสิเหมือนโจรสลัดจริงๆเลย อ้าวเฮ้ยบิลลี่ฉันรู้ว่านายก็มีส่วนร่วมในการล่าขุมทรัพย์ด้วยเหมือนกันถ้าพวกเธออยากขุดหาขุมทรัพย์เธอต้องใช้พลั่วขุดดิน
Hmm.
ทำได้ดีมากเด็กๆ ทำได้ดีมากเธอเจอที่ที่ขุมทรัพย์ถูกฝังเอาไว้ลงมือขุดกันดีกว่า ไม่ต้องกลัวนะเด็กๆฉันว่านั่นไม่ใช่ผีจริงๆหรอกเขาแค่ต้องการขโมยลูกกวาดของเธอน่ะ
Oh? Huh? Oh. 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 Huh?
โอ้โหเป็นขุมทรัพย์ที่น่ารักมากๆเลยและเป็นสุดยอดของการผจญภัยขอบคุณนะคาวขอบคุณนะบิลลี่